ก็รอดิ
เอาละก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยแล้วกันนะฮะมาพบกับผมมิกกี้หมีน้อย ในช่วงหมีทำอาหาร
สองชิ้นเหรอ
นี่ อะไรนะทำอะไรนะ
คอหมูย่าง
คอหมูย่างนะฮะ เชฟมุกเป็นคนทำเหมือนเดิม
มุกกับมุก ก็อธิบายไปล้างหมูล้างอะไรไปดี
ก็เราก็จะล้างหมูก่อนนะฮะ ล้างหมูให้สะอาด เพื่อสุขอนามัยที่ดี ใช่ ก็นี่ก็ล้างหมูก่อนนะฮะ
มุกย่าง3 ชิ้นเลย
แล้วก็จะใส่หมูให้หมด3 ชิ้น
มาทานน้ำทิ้ง
แล้วต่อไปเราก็จะเทน้ำออก นี่เชฟมุกก็จะไปเตรียม
สูตรเร่งรัด ไม่มีเวลาหมัก
มันคือสูตรเร่งรัดนะฮะ มันไม่มีเวลาหมัก
มีซอสใส่ซอสอ่ะบอกมีซอส ภูเขาทอง
นี่คือซอสตาภูเขาทอง ใส่เข้าไป
ใส่อีก พอ น้ำปลาต่อด้วยน้ำปลา
แล้วก็ต่อด้วยน้ำปลานะฮะ น้ำปลาดิจะเป็นน้ำปลาชนิดไหนก็ได้
โอ้ น้ำมันหอย
แล้วก็น้ำมันหอยนะครับ ใส่ลงไปเลย
อ๋อ ผงชูรส
แล้วก็จะเป็นชูรส
ขาดไปไม่ได้อูมามิ
ผงชูรสอูมามินะครับ ขาดไปไม่ได้เลยนะฮะ ผงชูรสอันนี้ ไม่งั้นมันจะไม่อร่อย
มุกก็อะไรอะไม่รู้ โอ้ แล้วขยำไม่เท่ากัน
แล้วก็ขยำให้มันเข้ากันนะฮะ
พอละ อ่ะ
แล้วเราก็จะใส่ตะกร้าย่างเตรียมย่าง แล้วก็นำลงไปย่าง
มันก็ตัดบอกว่าเดี๋ยวขอตัดไปทำน้ำจิ้มเลยนะ
เดี๋ยวขอตัดไปทำน้ำจิ้มก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยมาดูหมูกันต่อ ก็หลังจากที่ตัดคลิปมาทำน้ำจิ้มกันนะฮะ เราก็จะมาแนะนำ วัสดุในการทำน้ำจิ้ม
แล้วก็ดู
มีมะนาว ชูรส พริกป่น น้ำปลา เนี่ยอ้าวน้องมุกทำเลย หั่นมะนาว นี่หั่นมะนาว ไปเยอะเนาะ นี่มะนาวหั่นเลย มีดมีคม เอาละ บีบมะนาวใส่ลงไปใช่ไหม ใส่ชูรส ใส่ลงไป
นิดเดียว
ครึ่งช้อนชา
ครึ่งช้อนโต๊ะ
เลง
ไอ้สอง
ตีรันฟันแทงไปทั่ว
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
ช้อนโต๊ะนะฮะ แล้วก็พริกป่น
ข้าวคั่ว นั่นน่ะน้ำตาล ใส่ตอน
เอ้ยลืมว่าไอ้อันนึงนะข้าวคั่วนะ
พอยัง
ใส่ ก็แล้วแต่คนชอบ
พอแล้วมั้ง เดี๋ยวเผ็ดเกิน
ก็บ้านนี้กินเผ็ดนะ ใครไม่กินเผ็ดก็อย่าใส่ <laughs> อย่าใส่เยอะ ใส่น้อยๆ
เด็กขึ้นมาก็หายเด็กขึ้นมาก็หาย
แล้วก็ใส่ ข้าวคั่ว
คนให้เข้ากันแล้วก็ชิมดูว่าขาดอะไรน้ำตาลด้วยน้ำตาลด้วย
โอ้เยอะปะเนี่ย
ช้อนเดียว
น้ำตาลหน่อยนึงบอกไป
ช้อนเดียวนะฮะ
ใส่น้ำตาลหน่อยนึง
แล้วก็อุ้ย อีกอันหนึ่งน้ำตาล น้ำตาลนะฮะน้ำตาล
ทีไม่ได้ซื้อมาลืมบอกไป
โทษทีนะฮะผักชีไม่ได้ซื้อมา ลืมฮะ
เอาช้อนยัง
เนี่ย
นี่ไง
แล้วก็ใส่น้ำตาลสัก นิดเดียว
เอาช้อนตัก
นิดเดียวพอนะ ไม่เยอะ หน่อยเดียว แล้วก็จะไปใส่มะนาว บีบลงไปเลย นี่หน้าเชฟ
ใส่สองอันก่อน จะเปรี้ยวเกิน
เดี๋ยวมันเปรี้ยวเกิน ใส่แค่2อันก่อนนะฮะ แล้วก็ใส่น้ำปลาพอเสร็จจากการใส่น้ำปลาแล้วเราก็ต้องชิมใส่สิ ก็แล้วแต่คนชอบ <laughs> ใส่น้ำปลาเท่าไหร่
ไม่ต้องผมชอบคนพอแล้วคนดูก่อน
แล้วก็
คนให้เข้ากันแล้วชิมดู
คนให้เข้ากันนะฮะ
ฝาปิว
ถ้าได้รสชาติที่ต้องการแล้วก็พอ
คนกันให้เข้ากันนะฮะแล้วก็ ชิมดูนะฮะเราถ้ามันเป็นรสชาติที่เราต้องการ แล้วก็พอแต่ถ้าไม่เราก็ต้องใส่เพิ่ม เป็นไงครับเชฟ
ลองชิม
เปรี้ยวๆอะ ใส่อะไรเพิ่มเชฟมุก ใส่อะไรเพิ่มไหม
น้ำตาล เปรี้ยวเกิน ตัวจี๊ดเลย
เปรี้ยวไปหน่อย
เปรี้ยวหน่อยก็ใส่น้ำตาลเพิ่มหน่อยนึงแล้วก็เอาน้ำปลาใส่ไปอีกหน่อยนึง
เค็มแล้วป่ะ
เปรี้ยวกับเค็ม
มันจะมีรสชาติเปรี้ยวกับเค็ม
ไม่โง่ หนูกินเอง
ใช่ทำกินเอง ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย น้ำจิ้ม สูตรเชฟมุก
ได้ละ
ตัดไปดูหมู
นี่แล้วเราก็จะไปดูหมูกันฮะนี่หมู ไฟมันแรงนะฮะเลยต้องเอาอะไรมาวางเพิ่ม
เดี๋ยวมันจะไหม้
เดี๋ยวมันจะไหม้นะฮะ
ไม่ไหม้แล้วมันจะไม่อร่อย
ถ้ามันไหม้มันจะไม่อร่อยเลย ไปเย ทุกคนที่ดูน่าจะอยากอาหารกันแล้วนะฮะ ก็ไปซื้อทำกินเองได้ มันทำไม่ยากอะ
แต่มันจะยากตรงกันไปซื้อ
ก็เดี๋ยวตัดไปตอนหมูเสร็จเลยแล้วกัน
ดูกัน
ก็หลังจากที่เราตัดคลิปหมูเราก็ได้สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะนี่หมูควันท่วมเลย เห็นไหมน่าอร่อย
มุกอาจารย์มาใส่
แบบเชฟมุกเอาจานมาใส่ ถือดีๆสองมือเดี๋ยวหมูร่วนอดกินอีก เนื้อ นี่ก็สวยกันเลยทีเดียว
จะเล็กไปหรือเปล่า
ไป
ไป เชฟมุกถือดีๆสิ
ดีสุดแล้วเนี่ย
โอ้
ปิดก่อน
แล้วเราก็จะขึ้นบ้านกันเลยนะฮะแล้วก็ตัดไป ก็เราได้ขึ้นมาบนบ้านแล้วนะฮะเราก็จะมาหั่นหมูดูกัน
หั่นชิ้นชิ้นแล้วให้ตากล้องชิ้นนึง
ขาดแล้วบอกมุกเอ้ย
อย่าบ่นนี้
อันนี้ก็เนื้อหมูนะ
สุกทั่วถึง
นี่สุกทั่วถึง
เอาไว้นั่นเอาช้อนส้อมจิ้ม เอาวางก่อนแล้วชิมกินดูบอกลองชิมแล้วก็ลองชิมไป
ลองชิม
เชฟ ให้ตากล้องลองชิม นี่หมู นี่นะ หมู
มาน้ำจิ้มเลยอ่ะ
ชิมแบบยังไม่ต้องจิ้มจิ้ม
อร่อยนะฮะ เชฟก็ลองชิมดู
อร่อย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องมิกกี้หมีน้อยด้วยนะคะ